เห็นบอกว่าล่าสุดเรื่องการจอดรถแล้วก็ไปขวางหน้าบ้าน เอาอีกแล้วนะฮะคุณตามีปัญหาถึงมีปากเสียงกันเลย
เจ้าของรถที่มาจอดเขาบอกว่ามันเป็นที่สาธารณะเขาจะจอดตรงไหนก็ได้ส่วนเจ้าของบ้านบอกว่าหน้าบ้านเขามันเป็นที่สาธารณะก็จริงแต่คุณมาจอดขวางทางเข้าออกบ้านคนอื่นนะใจเขาใจเรา
ครับ
นะคะไปดูตอนช่วงจังหวะที่โต้เถียงกันหน่อยค่ะ
ผมไม่ได้อนุญาตที่บ้านผม ผมจะเข้า
ไม่ได้อนุญาตอะไรที่มันที่
ผมมันจอดหน้าบ้านผมเนี่ยนะครับ
เออนอนหน้าบ้านน้องแล้วแล้ว
อ่าอ่าอ่าให้พี่พูดเลย
อ่าน้องน้องพูดก่อน
คือมันจอดหน้าบ้านผม หน้าหน้าหน้าบ้านผม
แล้ว
แล้วผมเข้าบ้านไม่ได้
แล้วเข้าบ้านไม่ได้ไงน้องไม่เคยจอดรถในบ้าน
เอาผมก็อยากจอดตอนไหนผมก็หน้าบ้านผมก็เข้าจอด
แล้วน้องแล้วน้องมาน้องแค่มารดน้ำต้นไม้แล้วน้องก็กลับ
อ่าผมไม่ได้อนุญาตที่บ้านผม ผมจะเข้า
ไม่ได้อนุญาตอะไรที่มันที่ส่วนรวม
ผมจะ ที่ส่วนรวมมันจอดขวางข้างเข้าบ้านผมนะ จิตสำนึกนะครับ
นี่จิตสำนึกสิครับ
นี่แหละความเป็นมนุษย์มันต่างกันตรงนี้แหละ
เออพวกพวกหนูอะไม่ได้คิดแบบนั้นอันนี้หนู
มันจอดหน้าบ้าน
<laughs> เถียงกันอย่าง
วาย
ผมเนี่ยนะครับ
นี้ในฝั่งนี้ก็คือฝั่งของเจ้าของรถ
อ่าอ่าอ่าให้พี่
เออ
อ่
พูดเลย
คนถ่ายคลิปนะเจ้าของรถ
า
คือมันจอดหน้าบ้าน
อ่า
เอ้
ผม
คนคน
ยขออภัยคนถ่ายคลิปคือเจ้าของบ้าน
คนถ่ายคลิปเป็นเจ้าของเจ้าของบ้าน
แล้วผมเข้าบ้านไม่
เออ
อ่าแล้วก็
ได้
แล้วเข้าบ้านไม่ได้ไงน้องไม่เคยจอดรถในบ้าน
คุณผู้ชายเสื้อสีเทา
คนที่อยู่ในคลิปคือเจ้าของรถ
กับ
ผมก็อยากจอดตอนไหน
น้องๆผู้
ฮะ
ผมก็หน้าบ้านผมก็เข้าจอด
หญิงก็คือฝั่งของเจ้าของรถนะคืออย่างนี้
ต้นไม้แล้วน้องก็กลับ
ผมไม่ได้อนุญาตที่บ้านผมผมจะเข้า
หมู่บ้านเขาอยู่แถวแถวคลองสามวา
อนุญาตอะไรที่มันที่ส่วน
ผมจะ
กรุงเทพมหานครนะคะเพิ่ง
รวม
ที่ส่วนรวมมันจอดขวางข้างเข้าบ้านผมนะ
จะเถียงกันอยู่เมื่อวานนี้เองสองเมษายน
สดสดร้อนร้อน
จิตสำนึกนะครับ
อ่าแต่ว่าประเด็นที่ทำให้ต้องมาเถียงกันอันเนื่องมาจากว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยได้อยู่บ้านหลังนี้
นี่แหละความเป็นมนุษย์มันต่างกันตรงนี้แหละ มันจอดหน้านี้
อืม
แต่ว่าเขาจะเข้ามารดน้ำต้นไม้ทุก
นะครับบ้านหลังนี้นะครับหลังนี้ครับ
วันสองวันอ่ะคือวันเว้นวัน
ครับ
หมู่บ้านบุษลินครับ
ก็จะเข้ามาทีนี้เมื่อสามสิบเอ็ดมีนาคม
บอกว่าไม่ให้จอดหน้าบ้านบอกเที่ยวเกิน
เข้ามาเนี่ยก็เจอคู่กรณีคู่กรณีเนี่ยเอา
ผมเข้าบ้านไม่ได้บอก
นานๆมาที
รถมา
นานๆ
นะครับ
จอดขวางอยู่เขาก็เขียน
มาทีแล้วเป็นสิทธิของผมครับ
ใช่ครับ
จดหมาย
แล้วก็
อ่าอันนี้นะครับบ้านหลังนี้นะครับ
ไหนขอดูภาพจดหมายหน่อยนะคะ
หลังนี้ครับ
วางเอาไว้ที่ด้านหน้ารถของเพื่อนบ้านวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไร
หมู่บ้าน
โอ้โหนี่
อ่า เขียนไว้แบบนี้นะคะ แจ้งเตือนเอาไว้อ่า เสร็จแล้วปรากฏว่าพอวันที่สองเมษายนก็คือเมื่อวาน เจอคู่กรณีเนี่ยจอดรถขวางอีก คราวนี้เจอตัวแล้วรู้แล้วว่าเป็นรถของบ้านไหนก็เลยเกิดการโต้เถียงกันตามคลิปแบบนี้นะคะแล้วฝั่งของเจ้าของรถเนี่ย
ครับ อืม
ก็เถียงแบบใช้ถ้อยคำที่มันค่อนข้างที่จะ ตะแบงอะค่ะ
ฮะ
เอ่อโดยโดยการบอกว่ามันเป็นที่สาธารณะจะจอดตรงไหนก็ได้ฝั่งของ
อันนี้นะครับบ้านหลังนี้นะครับหลังนี้ครับ
เออ
เจ้าของบ้านคุณแอดดี้ก็บอกว่าบ้านเขาเป็นที่
หมู่บ้านบุษลินครับ บอกว่าไม่ให้จอดหน้าบ้านบอกเที่ยวเกิน
สาธารณะก็จริงหน้าบ้านอะแต่ก็ควรมีจิตสำนึกไหมว่าอย่ามาจอดขวางหน้า
ผมเข้าบ้านไม่ได้บอก
นานๆมาที
บ้านคนอื่น
นานๆมาทีแล้วเป็น
นะครับ
เขาก็พยายามหาทางแก้ไขปัญหาด้วยการหาคนกลางก็คือแจ้งนิติของหมู่บ้านแต่ปรากฏว่าส่งไปส่งไลน์ไปอ่ะ
สิทธิของผมครับอันนี้นะครับบ้านหลังนี้นะครับหลังนี้ครับ หมู่บ้านบุษลินครับ บอกว่าไม่ให้จอดหน้าบ้านบอกเที่ยวเกิน
นิติหมู่บ้านก็ยังไม่อ่าน
อืม
ผมเข้าบ้านไม่ได้บอก
<laughs> ก็เลยยังหาทางออกไม่ได้ค่ะ
นานๆมาทีนะครับ
นานๆมาทีแล้วเป็นสิทธิของผมครับ
ใช่ครับ แล้วก็
อันนี้นะครับ
มองไม่เห็นนะจดหมาย
ผมไม่ได้อะไร ผมแค่ต้องการบอกว่าแค่อย่ามาจอดหน้าบ้านผมได้ไหม คือถ้าจะมาจอดเนี่ยมัน จอดแล้วมันขวางประตูเข้าหน้าบ้านผมมันจอดเข้าผมเข้าบ้านไม่ได้ แล้วมันบังป้ายที่ผมขายบ้าน
อืม
ไม่ใช่ว่าผมไม่มีน้ำใจอะไรเอาบ้านผมผมจะเข้าตอนไหนตอนตีสี่ตีห้าตีสามหรือว่าหกโมงเช้าเข้าออกเนี่ย ผมก็ต้องไปแจ้ง เพื่อนบ้านเหรอมันก็ไม่ใช่เรื่องไง
แล้วว่าก็ว่ากันเถอะบ้านเขาติดป้ายขายอยู่อย่างเงี้ยสมมุติว่ามีลูกค้าจะมาดูบ้านอะแล้วมาถึงเห็นมีรถจอดขวางอยู่อะใจคนซื้อเขาจะอยากซื้อไหมเขามาถึงเขาจะต้องมาเจอปัญหานี้หรือเปล่า
อืม คือรถมันก็บังป้ายที่เจ้าของบ้านเนี่ยเขาประกาศขายบ้านด้วยเออ
ค่ะ
คือ คือสุดท้ายแล้วนะฮะ ถ้าจะบอกว่าเป็นทางสาธารณะ แต่ว่าอันนี้รู้สึกว่าเป็นหมู่บ้านที่มีนิติบุคคล
อืม
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเป็นนิติบุคคลเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ให้รถบ้านอื่นเนี่ยไปจอดขวางหน้าบ้านเพื่อนบ้าน
อืม ค่ะ
หรือเอาจริงๆนะ แม้กระทั่งจอดหน้าบ้านของตัวเองเนี่ย บางบ้าน บางนิตินะ บางหมู่บ้านเนี่ยเขาไม่ให้จอดนะฮะ
เออแล้วทางนี้เขาบอกว่าคุณคุณคุณก็แค่มารดน้ำต้นไม้
เออ
เอ
เดี๋ยวคุณกลับผมก็เอาไปจอดอยู่ดี
อ มันมันก็ใจเขาใจเราจริงๆนะคะคุณพี่แต่ว่าอันนี้เราก็ฟังความจากฝั่งของเจ้าของบ้านเนาะ
อ๋อนู่นไง ป้ายขายบ้าน เออ
ฝั่งเจ้าของรถอยากจะชี้แจงอะไรยังไงไหมว่ากันหน่อยไหมแต่ว่ากระแสในในออนไลน์หลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ไปเนี่ยไม่มีใครเข้าข้างเจ้าของรถเลยนะ
ครับ
อืม
เออ นี่นะฮะ ภาพเมื่อสักครู่นี้จะเห็นชัดเจนว่าถ้าเอารถไปจอดปุ๊บเนี่ย ไอ้ป้ายที่เขาประกาศขายบ้านมันมองไม่เห็นรายละเอียดอะไรเลยนะครับ
อืม ใช่ ค่ะ
เออ อ่ะ เดี๋ยวตามกันต่อกรณีนี้นะฮะ บ้านอยู่ติดกันแท้ๆ